สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพบกันใน EP ที่2นะคะ ในการประกอบชิ้นงานเป็นที่เก็บปากกานะคะ โดยใช้กลีบ เล็บมือนางซ้อนนะคะ มาประกอบเป็นชิ้นงานนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างงานนะคะ ที่รุ่นพี่ทำไว้นะคะ หลายปีแล้วนะคะ อันนี้รุ่นพี่ทำไว้หลายสิบปีแล้วนะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังสวยๆอยู่นะคะ อันนี้หลายปีแล้วนะคะ ขนาดนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะ ว่าอยากได้กว้างหรือสูงแค่ไหนนะคะ แต่นี่คุณครูจะเอาแบบขนาดกลางๆแล้วกันเนาะความสูงสักประมาณ4นิ้วนะคะ สูง4นิ้วสำหรับความสูงนะคะ ความสูงก็คือนี่ค่ะ ความลึกนะคะ ความลึกของตัวแกนตรงนี้นะคะควรเอาจะให้สูงประมาณสัก4นิ้วนะคะ สูง4นิ้ว ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเราจะเอาประมาณ4นิ้วก็ได้ หลังจากแบบทำเป็นวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ความชอบนะ อันนี้ก็จะแคบลงหน่อย ก็อยู่ที่ความชอบอีกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาเป็นว่าให้สวยแล้วก็ให้พอเหมาะสำหรับสามารถเก็บ ที่เป็นแบบสามารถใส่อุปกรณ์ปากกา เป็นของใช้บนโต๊ะทำงานได้เนาะ โอเค มาเริ่มเลย ควรจะนำกระดาษแข็งนะคะ ตัวนี้เป็นกระดาษเข้าข้างในแล้วกันนะคะ
สีเนี่ยแข็งนะ
เวลาเราทำเนี่ย ตัวข้างในก็จะแบบจะเห็นสีสวยๆกว่านะคะ จะเป็นสีสวยๆ ตัวนี้เพราะว่ายังไงซะข้างนอกเราก็จะติดกลีบทับอยู่แล้วนะคะ ไม่มีผล ทีนี้ควรจะ วัดขนาดแล้วกันนะคะ ตัวนี้ควรจะเอา ขนาด สูง4นิ้วนะคะ สูง4นิ้วแล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ4นิ้วเหมือนกันเนาะ โอเคควรจะเอา ตัวนี้นะคะ ขีดไว้ก่อน ควรเอา4นิ้วนะคะมองเห็นไหมเอ่ย4นิ้วควรจะขีด4นิ้วกับ5นิ้วไว้นะคะ ควรเอา4ตรงไหน5นิ้ว5นิ้วกับ4นิ้วไว้ก่อน ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกัน5นิ้วกับ4นิ้วไว้5นิ้วกับ4นิ้ว ทำไมควรทำเป็น2เส้น เพราะว่าเส้นจริงๆควรจะใช้เส้น4นิ้วนะคะ เส้น4นิ้วตรงนี้ แต่ว่าตัว5นิ้วตรงนี้เราจะพับเก็บ เนี่ยค่ะมองเห็นไหมคะ เราจะพับเก็บเป็นตัวนี้ นะคะ โอเค ทีนี้ควรก็จะเริ่มตีเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะควรก็จะตัดออกมานะคะ จะใช้คัตเตอร์ก็ได้ ใช้กรรไกรก็ได้นะเอาตามถนัดเลย ความสูงนะคะ เราจะใช้ที่ประมาณ4นิ้วเนาะ ตัวนี้เศษเหลือเอาไปก่อน นะคะ ตัวนี้เราจะม้วนเข้าอย่างนี้นะคะ แต่ตรงที่คว้านวัดไว้นะคะ ตรงนี้คว้านจะทำเป็นแบบสำหรับพับเก็บนะคะ เราจะม้วนพับเก็บ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ขนาดเขาจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคว้านจะกรีดร่องฝั่งนี้ เมื่อกี้ขออภัยนะคะ ไม่ได้ขีดแว้งข้าง ทางนี้แล้วกันเนาะ ก็ต้องมากรีดฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะกรีดฝั่งนี้ เพื่อให้ง่ายในการพับนะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะพับเก็บนะคะเป็นตัวพับเก็บ โอเค ตัวนี้เราจะพับเข้าข้างในดังนั้นก็จะกรีดนะคะ กรีดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกรีดจนขาดนะลูกกรีดแค่พอให้พับได้นะคะ กรีดเบาๆนะคะ เบาๆกรีดเบาๆนะ ไม่ได้กรีดให้ขาดนะลูกกรีดให้เป็นแค่ร่องสำหรับแบบพับง่ายๆแค่นั้นนะคะ กรีดเบาๆนะคะ แล้วเราก็พับกลับ นะคะ ให้มันพับกลับเข้าไปได้นะคะ กรีดเสร็จแล้วนะคะก็จะตัดตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ทำเป็นฟันปลาก็ได้ขอโทษนะคะเมื่อกี้หลุดกล้องไป ทำเป็นฟันปลานะคะ เป็นฟันปลา ไปเรื่อยๆนะคะโอ้หลุดกล้อง ค่ะ แต่เป็นฟันปลาไปเรื่อยๆนะคะ นะคะตัดจนเสร็จนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะไปแบบเร็วๆนิดนึง ทำไมต้องตัดนะลูกนะเวลาที่เราติด มันจะได้สนิทกับตัวฐานมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบกลมๆแล้วติดได้เลยได้ไหมก็ทำได้นะ ก็ทำได้ อันนี้ไม่มีรูปแบบตายตัวนะลูกนะถ้าเด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์อยากทำแบบอย่างอื่นให้มันเป็นทรงอื่นก็ไม่ว่ากันนะลูกนะ ก็จะเป็นฟันปลาประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็ ลองวางลองดูลูกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็จะพับม้วนเก็บนะคะ อันนี้ก้อนไม่ได้ระบุตายตัวนะลูกว่าจะให้ ห่างให้แคบขนาดไหนเราก็ กะเอาเลยนะคะ ตามความสวยงามเลย นะ ตรงนี้ก้อนจะตัดออกนะตัวที่มันเหลือนะคะ ว่าเราจะตัดออก ถ้าข้างในเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลายซ้อนกันนะ ถ้าสมมติว่าตรงไหนเราไม่ใช้เราก็ตัดออกได้นะ ตอนนี้ก็เรียงนะคะ เราก็จัดมุมให้มันเข้ากัน พอได้เสร็จนะคะ เราจะยึดด้วยกาว เราจะติดด้วยกาวลาเท็กซ์นะคะ ติดด้วยกาวลาเท็กซ์ สมมติว่าควรจะเอาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้นะคะ ประมาณ 3-4 นิ้วถ้าเราจะเอา4 นิ้วเราก็ขยายออกนะคะ ว่าเอา4 นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นรอบวงเส้นรอบนะคะ ประมาณ4 นิ้ว แค่นี้นะคะ ก้อนก็จะ เอา แม็กนะคะ ยึดไว้ก่อนนะคะกาวลาเท็กซ์อีกครั้งหนึ่งซ้ำนะคะ เราก็หมายไว้ทำเครื่องหมายไว้นะคะทำเครื่องหมายไว้ โอเคอยู่ตรงนี้เนาะ ทำเครื่องหมายไว้ว่าอ๋อเราจะติดตรงนี้นะคะ เราก็เริ่มทากาวนะคะ กาวที่ใช้เอากาวลาเท็กซ์นะคะ ก็พอเหมาะนะ ใช้ดี เวลาเขาแห้งเราเขาจะแข็งแรงนะ แต่ต้องให้เวลาเขาเซตตัวนิดนึง หลังจากทาเขาก็จะทาตรงไปตรงที่ก้อนขีดไว้นะคะ เป็นเครื่องหมาย ทาลงไป เห็นไหมคะ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะยึดนะ เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการเซตตัวนิดหนึ่งควนอาจจะใช้แม็กนะคะ ช่วยเขาไปก่อน ติดย้ำไปก่อน เพราะว่าการลาเทคอาจต้องใช้เวลานะคะ ให้แห้ง ก็เย็บแม็กไว้ก่อน ช่วยเขาก่อนลูก เพราะว่ากาวลาเทคอาจจะไม่อยู่เลยนะคะ ต้องรออีกสักพักนึง แต่อันนี้ยึดไว้ก่อน นะคะ ข้างในเห็นนิดหน่อย อ่ะไปกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวข้างใน อันนี้เราจะเอากาวซ้ำอีกก็ไม่เป็นไรนะ ซ้ำอีกได้ โอเค ทีนี้เราก็ได้ตัวที่เป็นตัว ทรงกระบอกแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้ากลัวว่าเด็กๆเห็นว่ามันไม่สวยนะคะ เราตัดออกได้นะ ตัดออกได้ ถ้าก้อนตัดก็จะตัดตัวนอก ถ้าก้อนตัดก็จะตัดตัวนอก ตัดไปสัก3กลีบก็พอ มองข้างในจะได้แบบ สวยเนาะ ตัวนี้แบ่งนิดนึงเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ นะคะ เป็นตัวฐานนะคะ พ่อนก็จะใช้ ภาชนะอะไรสักอย่าง เป็นฝาขวดฝา อะไรนะ เป็นฝาลูกอมฝาอะไรก็ได้นะคะ ใช้ถ้วยใช้ แก้วน้ำอะไรก็ได้นะคะ เป็นตัวฐาน เป็นทรง เพื่อให้เราลอกทรงเนาะ ทรงกลมนะคะ เอาอะไรก็ได้นะ ตามขนาดที่เราอยากได้ อ่ะ ได้แล้ว พ่อก็จะตัดออกมานะคะ เราก็จะตัดออกมา เสร็จแล้ว นะคะ ได้ทรงกลมที่เราต้องการแล้วนะคะ ไป เราไปเราก็จะใช้กาวยึดกับตัวนี้ เห็นไหมคะ นี่ พอดีเลยนะคะ อ่ะ มา ต่อไปค่ะ ทากาวนะคะ อันนี้คือทำฐานนะลูกเนาะ ตัวฐานของเขานะ ทากาวตรงไหน นี่ ทาตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ทาให้ชิดถึงขอบเลยนะลูกนะ เวลาเราแปะลงไปมันจะได้แบบ แข็งแรง โอเค น่าจะได้แล้ว อ่ะ ไปค่ะ ประกอบชิ้นงานกัน โอเค ตรงกาวที่เป็นขาวๆเราไม่ต้องซีเรียสลูกพอเขาแห้งแล้วเขาก็จะใสเนาะก็จะมองไม่เห็นแล้วนะคะ โอเค ช่วงนี้ยังขยับได้อยู่เราก็ปรับนะคะเพราะว่าตอนนี้กาวยังไม่เซ็ตตัวเราก็ขยับหาให้เขาเข้ามุมเข้าเหลี่ยมให้มันสวยงามตามที่เราอยากได้เนาะ โอเค พอเสร็จแล้วนะลูกนะกว่าที่จะให้กาวเขาเซ็ตตัวเนี่ยควันก็จะหาอะไรมาทับไว้นะคะ หาอะไรสักอย่างมาทับไว้อาจจะเป็นตัวนี้ควันฝัดทับไว้แล้วก็หาอะไรหนักๆนะคะวางทับนิดนึงนะคะเขาก็จะได้แบบ เซ็ตตัวแล้วก็แข็งแรงนะคะ โอเค อันนี้คือตัวฐานเสร็จแล้วเนาะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราทำตัวแกนหรือตัวฐานเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะประกอบชิ้นงานกันอันนี้จะเป็นตัวที่ควันทำไว้แล้วนะคะตอนนี้ควันหาอะไรทับไว้นะคะให้เขาเซ็ตตัวแต่ว่าวันนี้ควันอาจจะขออนุญาตทำเลยนะคะเพราะว่าควันอาจจะมีเวลาจำกัดเนาะ สมมุติว่ากาวตัวนี้นะคะที่ควันติดไว้แล้วถ้าสมมุติว่าเขาแห้งแล้วนะลูกนะตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสีใสๆนะคะเราก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะอันนี้เราไม่ต้องไปเช็ดนะถ้าเรายิ่งไปจับนะลูกมันจะเป็นรอยดำๆขึ้นมางั้นเราไม่ต้องจับนะคะเดี๋ยวปล่อยให้เขาแห้งนะคะอันนี้ก็ นะคะเริ่มเซ็ตตัวเดี๋ยวควันขออนุญาตประกอบเลยนะคะอันนี้จะเป็นกลีบที่ควันทำจากกระดาษ นะคะกระดาษแบบ ที่เรานำกลับมาใช้ซ้ำนะคะ กระดาษ reuse เนาะกระดาษที่เป็นแบบนิตยสารอะไรต่างๆโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวนี้เป็นกระดาษสีนะคะควันมี2แบบสมมติว่าควันอยากขึ้นลายนะคะขึ้นลายแบบเมื่อกี้นะคะที่ให้เป็นลายเป็นดอกอย่างเงี้ยนะคะจะทำยังไงนะคะมาหรือนักเรียนจะขึ้นเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะขึ้นเป็นแบบเป็นชั้นสีก็ได้หรือจะขึ้นเป็นสลับชั้นสีแบบนี้ก็ได้นะเอาที่ความสะดวกของเรานะนี่เราจะทำเป็นแถวแบบนี้ก็ได้นะคะได้หลายแบบแต่ควันจะทำเป็นดอกนะคะอยู่ที่ความชอบนะ ควันจะเริ่มขึ้นชั้นบนก่อนนะคะเริ่มชั้นบนนะคะเริ่มจะติดงานชั้นบนก่อน มาค่ะเริ่มเลยนะคะ จำนวนกลีบก็อยู่ที่ขนาดของเรานะว่าเราใช้ขนาดเท่าไหร่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของแกนเราเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันว่าควันใช้4นิ้วเนี่ยต้องใช้กลีบเท่าไหร่ควันจะทากาวลงไปนะคะ อาจจะไม่ได้ทาเต็มนะอาจจะทาแค่นี้ โอเค แล้วก็จะติดลงไป ชั้นที่1ควันอยากให้เห็นยอดแหลมๆหน่อยควันก็จะให้โผล่ พ้นเลยขอบขึ้นมานิดหน่อยโอเคชิ้นที่1นะคะ ชิ้นที่2ก็ติดกาวเหมือนกันค่ะทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ ติดไปเรื่อยๆโอ้ขอโทษมองไม่เห็น โอเค แล้วก็ติดชิ้นต่อไปนะคะ เราจะติดไปจนครบนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกรอบนึงนะคะโอเคนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะควันก็จะได้ควันได้ติดชั้นบนสุดนะคะ ไปจนรอบนะคะจนถึงเหลือกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ ควันก็จะลงกลีบสุดท้าย ควันขอไปแบบฟาดนิดนึงขอไปแบบ รวดเร็วนิดนึงนะคะก็เลยแบบว่า ขออนุญาตกรอเลยไปล่วงหน้าเลยนะคะเพราะใช้เวลาพอสมควร นี่ชั้นที่1เสร็จแล้วใช่ไหมคะควันจะทำ2ชั้นไปก่อนที่จะขึ้นลายนะคะจะขึ้นลายเลยก็ได้นะคะชั้นที่2ควันจะขึ้นลายเลยนะคะ ก็จะเอาสีที่ควันต้องการเนี่ยนะคะ เวลาขึ้นลาย มันต้องเอาสีพื้นลงก่อน1กลีบเนาะ สีพื้นลงก่อนก่อนที่เราเลือกมานะลุงนะบางทีมือเรานะลุงนะกลีบมันอาจจะใหญ่เล็กเราก็ต้องเลือก ตัวที่มันกลีบใกล้เคียงกันเนาะ ขนาดก้อนเองก็ยังมีอันใหญ่อันเล็กนะคะเราก็ต้องแบบเลือกนะคะเวลาจะเอาขึ้นงานเราก็เลือกว่ากลีบไหนมันเสมอกัน ปึ๊บนะคะนี่ ก่อนจะเริ่มขึ้นชิ้นงานรอบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวยอดมาดูว่ามันจะเป็นดอกเหมือนที่ควันบอกนะคะได้ยังไงนะคะเดี๋ยวชั้นนี้เราจะวิ่งไปก่อนนะคะวิ่งไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ควันขึ้นชั้นที่2นะคะโดยเราก็จะวางกลีบชั้นที่2เนี่ยสับวางกับชั้นแรกนะคะเราก็เรียงไปเรื่อยๆนะคะลูกทำเหมือนกันติดเหมือนชั้นหนึ่งเลยเรียงไปเรื่อยๆ นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะทำเป็นลายนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นลายยังไงเป็นลายยังไงนะคะตอนนี้ควันทำเขาเรียกนะเป็นจุดไว้นะคะตรงนี้ควันจะทำเป็นเหมือนกับเป็นดอกตรงนี้นะคะ เหมือนที่ควันเรียงไว้ตรงที่พื้นเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวควันจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ โอเค ขั้นต่อไปนะคะควันขออนุญาตสาธิตให้ดูหน้าเดียวก่อนนะลูกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สมมุติว่าเราขึ้นไปเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะชั้นแรกเนี่ยควันใช้กระดาษธรรมดาก็คือกระดาษรีไซเคิลธรรมดา ชั้นที่2ควันก็จะทำกระดาษสีธรรมดานั่นแหละเป็นชั้นที่2นะคะแล้วก็เริ่มขึ้นกลีบสีชมพู1ชิ้น และต่อไปนะคะควันก็จะขึ้น ในชั้นที่3ก็จะขึ้นกลีบสีชมพูอีก2ชิ้น และขั้นต่อไปควันจะใส่กี่ชิ้นคะ ใส่3ชิ้นตรงนี้ควันจะสาธิตเฉพาะตรงลายตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะ ส่วนอันที่นอกเหนือจากลายก็คือใช้เป็นสีพื้นสีที่เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะก็จะทำเป็นดอกๆให้นักเรียนดูแบบง่ายๆก่อนนะคะ ตรงนี้เด็กอาจจะเอาสีอื่นก็ได้นะจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวสีอะไรก็แล้วแต่เรานะคะแต่ว่าเอาสีชมพูเลยนะคะ ก่อนใช้สีชมพูนะ จะได้เห็นดอกชัดๆนะคะ เราก็จะขึ้น อันนี้คือชั้นที่4เนาะ ก็จะขึ้นดอกตรงนี้นะคะ กระดาษตัวนี้อาจจะแข็งนิดนึงนะคะต้องใช้เวลาให้เขาเซตตัวนิดนึงนะลูกนะ ให้กลีบเซตตัวนิดนึงอาจจะช่วยพยุงช่วยจับไปก่อน นะคะ ใจร้อนไม่ได้ลูกนะใจเย็นๆนะ จะช่วยจับไปก่อนนะ โอ้ กาลาเทคเวลาเขาแห้งเดี๋ยวเขาก็ใส่นะลูกนะเราไปถ้ามันเลอะเราไม่ต้องไปจับนะลูกนะ เดี๋ยวพอเขาแห้งเดี๋ยวเขาก็จะ เป็นสีใสๆนะคะถ้าเราไปจับมันจะกลายเป็นรอยมือดำๆนะคะ โอเคก็จะเป็นดอกอย่างนี้นะลูกนะนี่คือชั้นที่4ละ ส่วนด้านข้างตรงนี้เราก็จะใช้เป็นสีพื้นนะคะ สีพื้นไปจนรอบนะคะหมุนไปจนรอบ หน้าอื่นๆดอกอื่นๆก็เหมือนกันนะคะแต่อันนี้พ่อจะสาธิตแค่คร่าวๆให้เด็กๆเห็นหนึ่งหน้านะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่กลีบตัวนี้ลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่กลีบ สีอันนี้นะคะ เราก็จะหากลีบเล็กๆหน่อยนะคะ อยู่ที่การปรับใช้นะลูกนะ พ่อจะเอากลีบเล็กๆ ทำยังไงให้ดอกมันสวยลายมันสวยเด็กๆปรับแต่งได้เลยนะ ตรงนี้ก็เอากลีบ เล็ก ตรงนี้เก็บ ใส่ตรงนี้นะคะ เวลาทำทีละชั้นนะลูกนะทำทีละชั้น นะคะ นี่ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นดอกใช่ไหมล่ะเห็นไหมลูกนี่ จะขึ้นเป็นดอกมาสวยงามนะคะ ฝั่งนี้ก็จะขึ้นฝั่งนี้ก็จะเอาสีพื้นลงไป ตรงช่องสว่างตรงนี้ โอ้นี่ไหมคะ ก็จะเรียงพอถึงตรงดอกเราก็เรียงดอกขึ้น ตรงไหนที่ไม่ใช่ดอกเราก็สีพื้นลงประมาณนี้เข้าใจนะลูกเนาะ ทำไปทีละรอบแล้วก็เล่นสีไปทีละรอบนะคะเดี๋ยวพ่อจะทำสุดถึงตรงนี้นะคะเฉพาะหน้านี้ให้ดูก่อนนะคะหน้าเดียวนะลูกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะลูกนะ พ่อทำให้ดูหน้าเดียวนะคะ อึ๊บ อย่างนี้นะคะ หน้าเดียว แล้วก็ติดไปนะคะก้อนโทหน้าเดียวสมมติว่าตอนนี้ถึงชั้นที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยชั้น1 2 3และ4ต่อไปชั้นที่5ชั้นที่4เนี่ยเด็กๆทำเต็มไปแล้วลูกนะต้องตำต่อไหมคะตำต่อไปแต่ควรจะสาธิตเฉพาะหน้าเดียวก่อนนะคะหน้าฝั่งนี้ ต่อไปขั้นต่อไปนะคะเราก็จะใส่กลีบเพิ่มนะคะ หรือจะลดกลีบไปเลยก็ได้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราขยับ ตอนนี้นะคะดอกแค่นี้ก็พอดีสวยแล้วนะคะหรือเด็กๆจะเอาแค่นี้ก็ได้แต่ควรจะใส่2กลีบสุดท้ายตรงนี้ นะคะ2กลีบสุดท้ายตรงนี้ นะคะ หรือจะทำติดปิดไปเลยให้เป็นสีก็ได้อะ เอาเป็นสีก็ได้นะงั้นเอาเป็นสีกลีบสุดท้ายแล้วปิดเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนขอ วาง เจ็บ นะคะ ตัวนี้อาจใช้เวลานิดนึงนะลูกนะในการให้กลีบเขาแห้ง นะ มันจะทำทางการตัวนี้ควรทำเป็นสีแล้วกัน แล้วสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกลีบสีพื้นมาปิดตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะเราตัดออกได้นะลูกนะนี่ตรงนี้ตัดออกได้ 3และก็4เป็นกลีบสุดท้ายตรงนี้ปิดนะคะเราจะปิดลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นดอกสวยใช่ไหมเห็นไหมลูก นะคะทีนี้ ตรงเนี้ยที่ยังไม่สนิทก็จะใช้สีพื้นนะคะก็จะใช้สีของกระดาษ นิตยสารนะคะมาปิด ก็อาจจะเล่นสีน้ำเงินหน่อยจะได้เด่นๆนะคะ ก็จะเอาสีน้ำเงิน ที่เขาเป็น สีตัวนี้นะคะมาปิดตรงนี้นะคะทีนี้กลีบสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องตัด ตรงนี้ออกนะคะแต่ว่ากลีบอื่นๆไม่ต้องตัดออกนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยกันพยุงนะคะช่วยกันพยุงให้เขาแน่นนะคะไม่ต้องเอาออก แต่อันสุดท้ายเราต้องตัดออกเพราะว่ามันเลยนะคะ นี่เราก็จะตัดเรียงไว้ นะคะนี่คือกลีบสุดท้ายที่ควรจะปิด นี่ค่ะ จะปิดตรงนี้นะปิดตรงขอบตรงนี้นะคะอ่ะ เราเลือกสีมาแล้วนะคะ ปึ๊บ นี่คือชั้นที่เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5นี่ชั้นที่6ของควัน ควันก็จะตัวนี้ปิดนะคะ นี่คือชั้นที่6เป็นตัวปิดแล้วนะคะ นี่นะคะ นะ ให้เป็นดอกเห็นไหมลูก นี่ก็จะปิดไปทางตรงนี้เลย ตรงนี้เราก็ใช้สีตัวธรรมดาขั้นก่อน นี้นะคะตัวนี้มันโอ้ ตัวนี้มันเลยนะคะ น้ำหนักเริ่มหน่วงเริ่มหนักนะคะอ่ะ แต่ว่าจะตัดตรงนี้ออกไปนิดหน่อย ชั้นสุดท้ายถ้ามันเริ่มเบียดนะลูกนะเราสามารถตัดออกได้เลย นะคะ ตัวนี้เก็บต้องขึ้นมาอีกนิดนึง นี่อันนี้ยังเป็นชั้นที่ 5อยู่1 2 3 4อันนี้ชั้นที่5อยู่นะ ชั้นที่5ก็ยังเป็นชั้นนี้อยู่ ชั้นที่5นะคะ ความสูงก็จะเท่าชั้นนี้แหละนะคะนี่ทั้งชั้นนี้ชั้นที่5แล้วพอชั้นที่6นะคะก็จะเอาสีน้ำเงินตัวนี้ปิด แล้วแต่เรานะสีอะไรก็ได้นะลูกนะ แต่นี่แค่ทำให้เห็นว่าเวลาเราติดเป็นขอบเป็นชั้นเพื่อจะขึ้นดอกเนี่ย เราจะมีวิธีเล็งยังไงแค่นั้นเองนะลูกนะอ่ะ ประมาณนี้เข้าใจนะลูกเนาะ วิธีทำเป็นดอก จริงๆตรงนี้เราอยากใช้สีอื่นก็ได้นะเนี่ย3กลีบเนี้ยเป็นสีอื่นก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะอ่ะ ตรงนี้ก็ขยับ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะลูกนะตรงที่ยังไม่เต็มเนี่ยเราก็ติดแบบวิธีนี้แหละนะคะไล่จนเต็มโอเคสำหรับ EP นี้ ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวมาที่โรงเรียนนะคะเราก็มาสอบถามคุณครูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้น่าจะ สาธิตประมาณนี้ก่อนนะคะ สำหรับการทำดอกตรงนี้เหลืออีกตรงนี้ด้วยนะคะทำต่อ โอเคค่ะ